เป็นสาวเก่งอีกหนึ่งคนที่ต้องรับภาระหน้าที่ทั้งเรียนแล้วก็ต้องทำงานไปด้วยสำหรับสาวเชียร์ฑิฆัมพรนั่นเองค่ะ
ใคร
ที่ตอนนี้มีความมุ่งมั่นเรื่องการเรียนใกล้จะเป็นเรียนจบใกล้จะเป็นจริงแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าน้องเชียร์เนี่ยจริงๆแล้วแบบอาจจะนานกว่าคนอื่นนิดนึงเพราะน้องเชียร์ต้องทำงานด้วยอย่างนี้
นั่นสิล่ะ
อีกไม่นานก็จะคว้าปริญญาแล้วนะคะ จากรั้วแม่โดมได้สมใจแล้วทีเดียวค่ะ ผลการเรียนสวยงามอย่างที่หวังไว้หรือเปล่าน้องเชียร์นี้ต้องไปฟังจากปากน้องเชียร์กันเองค่ะ
นั่นนะแซ่
จบแล้วค่ะเทอมนี้เทอมสุดท้ายแล้ว อาจจะ ไม่ได้ถึงเกียรตินิยมค่ะ แต่ก็ ภูมิใจแล้วเดี๋ยวรอเทอมนี้ก่อนค่ะว่าจะทั้งหมดจะได้เท่าไหร่ค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในระดับ 3 อยู่นี่ดีใจแล้วโล่งใจในเปาะหนึ่งค่ะในตอนแรกแวบแรกรู้สึกดีใจนะคะว่าเฮ้ยจะเป็นไทแล้วจะได้ทำงานอย่างเดียวมีเวลาพักผ่อน แต่ก็อย่างที่บอกคือเหมือนแบบพอมันต้องเหมือนเราอาจจะแบบไม่ได้แข่งกับเวลาเหมือนแต่ก่อนเรียนเสร็จก็ต้องไปทำงานทำงานเสร็จก็ต้องมาเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันรู้สึกแบบความ alert ตรงนั้นมันจะหายไปแล้วมันจะรู้สึกแบบโหวงๆอาจจะต่อโทเลยก็ได้พยายามจะเลือกที่แบบว่าเหมือนเป็นคณะที่เราสนใจจริงๆอะค่ะอาจจะเป็นด้านบริหารค่ะเพราะว่าคือมีเล็งๆว่าอาจจะไปทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะทิ้งไว้ไม่นานมากแล้วต่อเลยจะได้จบรุบเดียวไปเลยเมืองนอกก็มีบ้างค่ะ จะไปเกาหลี ไปหา Girls' Generation คือเล็งที่อเมริกาไว้ค่ะแต่ว่าไอ้เกาหลีเนี่ยเป็นความรู้สึก happy happy ที่เกิดขึ้นเลย <laughs> เป็นอะไรที่ต้องวางแผนแล้วก็คิดรอบคอบในหลายๆด้านนะคะเพราะว่าคือไหนเราจะต้องดูเรื่องเรียนเรื่องงานให้แบบมันโอเคซึ่งกันและกันด้วยค่ะก็อาจจะเป็นอันนั้นคือมันเป็นเหมือนเป็นแผน B มากกว่าค่ะ
นั่น
เฮ้ย
ดีใจกับน้องมากเลยอ่ะ
ใช
อีกแป๊บเดียวก็จะจบแล้วนะ
่
อีกแป๊บเดียว อีกไม่
ได้
อืม
เทอมสุดท้ายแล้ว
อืม
ยินเสียง